สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ คลิปคลิปนี้นะ เราจะมาใน topic ที่ว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะ จริงๆแล้วแม่หมอทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ แต่เสียงมันไม่ออกมา เออ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม่หมอก็เลยล้างไพ่ทำใหม่เลยนะคะ ขี้เกียจมาอัดเสียงซ้ำประมาณนั้นนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะออกเหมือนเดิม เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะจ๊ะ มาดูสิคะว่าเขาจะเอายังไงในความสัมพันธ์ ทำไมถึงต้องมาทำ top top topic นี้นะคะ หลายๆคนถามแม่ว่า แม่บางทีเนี่ย หนูก็รู้สึกเขารักหนูจริงๆเลย รักหนูเหลือเกิน แต่พอบางมุมเหมือนเขาไม่ใส่ใจ ไม่สนใจ ไม่อะไรกับหนูเลย หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ ก่อนอื่นขอดูของคุณก่อนนะคะ The Empress ค่ะ Three of Swords ค่ะ The Death ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณนะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะ ถ้ารักใครรักจริงๆ ทุ่มเทจริงๆ ให้จริงๆ นะคะ แต่คุณเจอความรักที่มันเจ็บปวดทิ่มแทง หรือว่าเจอรักซ้อน จนทำให้ความรักเนี่ย มัน มันจบไปโดยสิ้นเชิงนะคะ นะ คุณน่ะจะรักแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าแบบรู้สึกว่าโดนหักหลัง รู้สึกว่าเขามีคนอื่น ดึงคนอื่นเข้ามา รักให้ตายยังไงคุณก็จบค่ะ นะ อันนี้คือพลังงานของคุณค่ะ อ่า ลืมบอกไปนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุดินนะคะ ธาตุดินคูณสองนะคะ ธาตุลมนะคะ ธาตุลม เมถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกัน ขอดูพลังงานของเขาสักนิดค่ะ Eight of Wands ค่ะ Hanged Man Judgment พลังงานของเขานะเหมือนการรอคอยนะคะ นะ เขาอาจจะเคยแบบเริ่มต้นกับใครแล้ว แล้วมันก็แบบมันก็จบไม่เป็นท่าเหมือนกันนะ เขาก็รอคอยในการที่จะเริ่มต้นใหม่นะ ที่จะมีพลังงานดีๆ รักดีๆเข้ามานะคะ เขาก็รอ แต่เขาก็ไม่ได้รอแบบใจจดใจจ่อนะ เขาก็รอแบบ อืม ก็ถ้ามีก็ ก็มา แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร อะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ไหม เขาอยากเริ่มต้นค่ะ ทีนี้มาดูสิคะว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ The Fool ค่ะ Four of Pentacles Eight of Pentacles ค่ะ Queen of Swords ค่ะ และ Star ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใต้สำรับค่ะ Two of Pentacles ค่ะ Ace of Cups และ Page of Cups เปิดต่อไหมล่ะ เปิดต่อไหมล่ะ Six of Swords ค่ะ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ นะ <coughs> ที่ผ่าน ที่ผ่านมานะ เขาไม่ต้องการผูกมัดกับใครเลย หรืออาจจะไม่ได้อยากผูกมัดกับคุณนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะห่วงพื้นที่ตัวเองนะคะ เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าเขาเคยทำงานหนักในความสัมพันธ์ แล้วสิ่งที่เขาได้รับอ่ะ มันคือความเจ็บปวดนะคะ มัน มันคือความ ความเสียใจนะ นะ ด้วยบวกกับเขาว่าเป็นคนอีโก้ด้วยนู่นนี่นั่นด้วย แต่ถามว่าเขาคิดถึงเราไหม คิดถึงเรารักเรานะคะ แล้วก็หวังในเรื่องอนาคตกับเราด้วยนะคะ ถ้าคุณถามว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ แน่นอนค่ะ เขายังวนเวียนในชีวิตคุณแน่นอนนะคะ ความรักมันล้นปรี่มันล้นเอ่อจนทนไม่ไหวจนเขาจะต้องมาขอโอกาสคุณหรือ มอบความรู้สึกเนี้ยให้กับคุณ เปิดเผยความรู้สึกเนี้ยกับคุณนะคะ อะไรก็แล้วแต่ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันอาจจะคลุมเครือ มันอาจจะแบบละล้าละลังหรือว่าคาราคาซัง เดี๋ยวมันจะคลี่คลาย มันจะคลี่คลายเร็วๆนี้นะคะ ขอให้คุณมั่นคงและมั่นใจเหมือนไพ่ที่คุณได้นะคะ มั่นคงต่อความรู้สึกนะคะ ที่มีต่อเขานะคะ เขายังวนเวียนในชีวิตคุณแน่ค่ะนะ ไอ้ ไอ้คำที่ว่า ไอ้การที่คุณคิดว่า เอ้ย เขา เขาคิดที่จะไม่ไปต่อหรือเปล่า คงไม่แล้วล่ะค่ะ เขาอยากจะไปต่อนะคะ เขาอยากจะไปต่อกับคุณค่ะนะคะ เอาล่ะ สรุปนะคะ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการไปต่อความสัมพันธ์ค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาเคยเจ็บปวดมาก่อน มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเซฟตัวเองนะคะ เพราะเขาก็กลัวว่าเขาจะผิดหวังอีกนะคะ แต่ใจเย็นๆนะคะ มันจะมีการคลี่คลายนะคะ มันจะ มันจะคลายปมต่างๆออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะ เอาล่ะ ตรงไม่ตรงยังไงฝากเมนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันค่ะ แล้วก็เป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะ และอย่าลืมค่ะ รีโพสต์ออกไปนะคะ แชร์ออกไปค่ะ เพื่อให้พลังงานนี้สำฤทธิ์ผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ